คนครับตอนนี้เนี่ย ผมกับดิดเนี่ยเดินมาเจอโป่งนะทุกคนนี่คือโป่ง นี่ ดูจากรอยแท้ที่สัตว์มาแท้นะครับ คนดูเห็นไหม มันเรียบเลยนะ นี่ แต่พวกนี้เป็นโป่งแห้งนะ โป่งที่มันแห้งไม่ใช่โป่งเปียกนะครับ ผมเอามาก่อน เกี่ยว ดูไงดิ เอาขึ้นนี้ขึ้นมาก่อนผมค่อยต้องทำ โอ้ย ได้กูโมโหนะเว้ย สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมเต้คนป่านะทุกคนนะ วันนี้เนี่ยผมก็เข้ามาอย่างในป่าแล้วครับผมแล้วก็เราก็จะขึ้นไปที่เขาสูง เราจะขึ้นไปทำเอ่อ บ้านต้นไม้ใช่ไหมดิด
ใช่ครับทำที่พักแบบรูปแบบไหนเรายังไม่บอกครับเดี๋ยวไปดูกัน
ที่พัก ใช่ เหมือนต้นไม้สูงนะผมนะ นี่คนที่ข้างหลังผมเลย วันนี้เราเตรียมพร้อมดูจากคุณดิดนะครับ
นี่ครับ
ดูน้ำครับผมการเข้าป่างวดนี้ รอบนี้คือเราไปนานหลายวัน
ใช่เราไปรายวันครับ
ครับ ดูกระเป๋าผม รอบนี้ต้องเอาของเป็นเต็มระบบนะผมนะ นะฝากอย่าลืมใครที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับผมหรือว่าคนที่เคยติดตามแล้วนะครับผมถ้ายังไม่ได้กดกระดิ่งนะครับผมช่วยกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับเพราะว่ามันจะได้เปิดการแจ้งเตือนนะครับผมนะในคลิปใหม่ๆที่ผมลงทุกท่านจะได้รับทราบรับฟังก่อนคนอื่นนะครับผมนะ สำหรับคนที่กดกระดิ่งนะครับผม ใช่ไหมคุณดิด
ใช่ครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมไปกดให้ด้วยนะครับ
เออ ผม ใช่ช่องคนดิดเลยนะครับผมไป เราเนี่ยเดินทางขึ้นไปดีกว่านะครับผมต่อเลยเลย ผมเลยจะถึงยอดเขาไม่รู้นะครับผมตอนนี้ร้อนมาก ทุกคนครับตอนนี้เนี่ย ผมกับดิดเนี่ยเดินมาเจอโป่งนะทุกคนนี่คือโป่ง นี่ ดูจากรอยแท้ที่สัตว์มาแท้นะครับ คนดูเห็นไหม มันเรียบเลยนะ นี่ แต่พวกนี้เป็นโป่งแห้งนะ โป่งที่มันแห้งไม่ใช่โป่งเปียกนะครับผม คือมันมากินดินนะครับผมนะ ที่มีความเออเขาเรียกโปรตีนป่ะหรือว่าอะไรสักอย่าง นะครับผมนี่คือโป่ง อันนี้เราสองคนเนี่ยเดินขึ้นมาไกลมากเลยดู เห็นเขาฝั่งนู้นไหม ส่งอยู่เท่าเขาฝั่งนู้นนะผม เป็นไงดิด
เหนื่อย
สนุกเปล่า
เหนื่อยมาก
<laughs> นะครับผมโอเค หลังจากนี้นะผมก็ดิดขึ้นไปต่อเลย โอ้ โหโป่ง ไม่คิดว่าจะมาเจอโป่งแล้วจริงๆจุดที่เราคิดไว้ก็จะอยู่ข้างบนไม่ไกลจากตรงนี้นะ ถ้าตอนคืนเนี่ยถ้ามีเสียงอะไรนะผมว่า อาจจะเป็นเก้งกวางหรือว่าเออเม่นนะครับมากินได้นะ น่ารุ้นน่าลงมาส่องตอนคืนเผื่อได้เจอสัตว์นะดินะ
ๆใช่ เผื่อมันจะลงมากินต่อ
โอเค ดูทุกคนชันแค่ไหน มันผมเดินขึ้นบนฟ้าคิดดู
เฮ้ยระวัง เฮ้ยระวังระวังระวัง ระวังระวังเข่ามันสูงชันเกิน ได้ปะ เฮ้ยระวังไม้หัก สูงมากเลยเต้ เฮ้ย จับมือหน่อย พักตรงนี้แหละมั้งเต้ ไม่ไหวอะร้อน
น่าจะเป็นต้นนี้แหละ
ตรงนี้แหละ บนยอดเขาแล้วเนี่ยโอ้โห ห้าสิบโลเนี่ยเต้เชื่อไหมเนี่ยกระเป๋าตรงเนี้ย
อู้ถึงอยู่แล้วล่ะ
ห้าสิบกว่าโลแล้ว หนักเกิน
จะรั่ว
โอ้
เล่นจริง เว้ยเล่นจริง โอ้ยแม่งเอ้ย
เป็นไร ระวังดิ
ไม้ไผ่บาด เหนื่อยนะทำคลิปไหม
อืม
แต่ยอดวิวไม่ดีเลย คนดูก็แป๊บแป๊บ
อืม
ก่อค่ำก่อค่ำน่า น่าน้อยใจนะ ถ้าคนดูเราจนจบได้ก็ดีนะ
อืม
จะได้รู้ว่าเราทุ่มเทขนาดไหน
ใช่ดิ แต่ละคลิปมันไม่ใช่ง่ายๆอะ
ต้นไม้ต้นนู้นแมงใบสวยมากเห็นไหมเขียวกึ๊บ
อืม
นะครับผมตอนนี้ผมกับดิดเนี่ยขึ้นมาถึงอย่างเอ่อเกือบยอดเขานะแต่ยังไม่สุด
เกือบยอดเนี่ยยอดเขาแค่หน่อยเดียว
ข้างบนนี้แต่เราไม่ขึ้นไปแล้วนะครับผมนะ
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยววิวมันจะไม่สวยนะครับผม
ใช่เป้าหมายของเราก็อยู่บริเวณฝั่งนี้
แบบแบบแบบเนินๆหน่อยนะมันจะได้สวยๆเนี่ยดูดิด
ใช่เนิน
ดูข้างหลังผมดิ ป่าแม่งโคตรแรงนะครับผมแล้วก็ป่ามันก็ทบนะได้ถูกอุทกภัยจากมนุษย์นะครับผมมนุษย์
ๆใช่ ใช่
ที่สันดานไม่ดีไม่กี่คนนะครับผมนะ
ใช่
เขาเรียกว่าไม่มีจิตใต้สำนึกนะครับ
ก็แรงหมดอะตรงที่เราเยอะ
ทุกวันนี้ทำไมโลกถึงร้อนเนี่ยเนี่ยไอ้พวกที่ชอบทำเนี่ยเห็นไหมข้างหลังไฟไหม้ป่าเนี่ย
ใช่
ไอ้พวกนี้แหละครับผม
แล้วก็ ใช่
โอเคหลังจากนี้เนี่ยผมกับดิดเนี่ยจะนั่งพักกันก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวเราก็จะบอกอีกทีนึงว่าเราจะทำอะไรนะครับ นะครับผมตอนนี้ผมกับดิดก็ได้นั่งพักเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยเหงื่อหายแห้งเกลี้ยงเกลาเลยนะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้มีฝนลงเม็ดด้วยนะครับผม นะเราก็จะไปกางผ้าชีทนะเพื่อกันฝนด้วยเพื่อฝนตก
ใช่กลางไฟฉี อุ้ย
ก็
ตกแล้ว
กันไว้ก่อนอุ้ย นี่ทุกคนดูน้ำเห็นไหม อดิตก็ว่าไปเถอะ
อ่ะ
ไป แป๊บนึงนะ เฮ้ยระวังไม่แทงมึงนะมึงดีดี นี่ไม่ต้องการน้ำนะน้ำมันจะน้ำมันไม่ได้ไหลน้ำมันยิ่งไหลลงมา นี่มึงดูนี่ ท้ายอันเนี้ย ต่อได้ต่อทั้งวันเลย
อย่างนี้เตะมาตรงนี้อย่างนี้ได้ปะเนี่ย เนี่ย
ต้องหาไม้มาตอกตรงเนี้ย ตัดไม้มาให้ตาหนึ่งดิ น้องตอกไม่งั้นพัชชีมันรั่ว
ได้ได้ มีดมาไม่ต้อง
นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมกระดิดเนี่ยกังพาชีเสร็จแล้วนะซึ่งฝนตกกระปิกระปอยมากเลยนะทุกคนแต่ ดูผมเปียกเหมือนกันนะ เพราะฝนตกเนี้ยผมกลัวที่สุดเลยเพราะว่ามันเป็นหวัดง่ายนะครับผมฝนตกแล้วก็แดดร้อนนะครับผม
เดี๋ยวเป็นไข้เปล่า
ถ้าเป็นไข้ไข้หวัดเปล่านะทุกคนไข้หวัดร้อนแล้วกัน
ใช่ ไข้หวัดร้อน ไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่ใช่ไหม
<laughs> นะเดี๋ยวผมสองคนนี้จะหลบฝนกันก่อนนะ ถ้าฝนมันโปรยน้อยลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมสองคนเนี่ยจะไปทำหน้าที่แล้วนะ
ใช่ไปทำหน้าที่
เราจะไปหาตัด ไม้นะครับมาทำห้างนะดิดนะ
ใช่ครับ
แต่ต้นไม้ต้นไหนเรายังไม่ชี้นะแต่ตอนนี้เราเล็งไว้แล้วล่ะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรานั่งหลบฝนกันก่อนนะครับผมนะครับผมตอนนี้ฝนก็ได้หยุดตกแล้วนะทุกคนแต่มันก็ตกไม่หนักนะครับแต่พวกผมกลัวเป็นหวัดไงก็เลย เออเข้ามาหลบกันนะครับผมตอนนี้ติ๊กก็เตรียมตัวไปแล้วครับผม ทำภารกิจของเราตัดไม้นะครับผม นะ ตรงนี้ก็จะมีสัญญาณนิดหนึ่งนะทุกคนนะ แต่ได้ยินเสียงลายดังเมื่อกี้นะ <laughs> ไปไปตัดไม้นะ
ไป จะเอาท่อนไหนก่อน
นอกไงครับคนนู้นไงข้างนอกนู้นน่ะขึ้นไปเลยผมเห็น
ระวังเต้ขอไปก่อน ทีละคน ไม่ได้
ว่ามีดกูเก็บไว้ไหนเนี่ย
ฮะ
มีดกูเก็บไว้ไหนวะ
เดี๋ยว
มึงเอามาก่อนเด็กไม้จะติดเลย
ไปตัดก่อน
ไปดิดลิงหน่อยดิ ดิดลิงนะ เดี๋ยวต้นไม้ฝั่งนี้นะ นะครับผมตอนนี้เนี่ย <coughs> ผมกับดิดนะครับผม เราสองคนนี่นะครับ ตัดไม้ได้นะครับผมนี่สามท่อนตรงนี้ แล้วก็อีกท่อนหนึ่ง แล้วก็อีกท่อนหนึ่งครับผมทั้งหมด ห้าท่อนนะครับผมหรือว่าห้าต้นไม้ไผ่นะทุกคน นะ ต้นเล็กๆนะไม่ใช่กอนะต้นนะครับผมนะ ก็เหลือเฟือที่ทำที่พักเราวันนี้แล้วนะครับผมนะ ตอนนี้เหนื่อยมากผมกับดิดเนี่ยกำลังนั่งพักแล้วก็เดี๋ยวจะแบกไม้ขึ้นไปข้างบนนู้นทุกคนเห็นไหม ยอดนู่นนะ จริงๆยอดมันอยู่ตรงนี้นะอันนี้คือเขาเรียกว่ายอดเนินทุกคนนะ นี่คุณดิกนั่งเหนื่อย
เหนื่อย
โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมกับดิดเนี่ยจะนั่งพักเดี๋ยวเรานั่งพักเสร็จเราก็จะ แบกไม้ขึ้นไปข้างบน สูงไม่ว่าทุกคนชันอีกต่างหากแล้วก็ลื่นด้วยใบไม้แห้งมันเยอะนะครับผม
จะหนักน่าดูเลยเต้เอ้ย โอ้ลากไปดีกว่ามั้ง
มากไปมันก็ลำบากสิ ไม่เกี่ยว ดึงให้ดิ ดูเอาขึ้นนี่ขึ้นมาก่อนมันค่อยต้องดันเก็บดันต้นไว้ก่อนเลย ลงมามาดิ มันขึ้นถึงเหรอ
ไม่ถึงหรอกโอ้ชันแค่นี้ขึ้นไม่ไหว โอ้ยลื่นลื่น
อันนี้ใช้ท่อนที่ทำบันไดไหม
ใช่ใช่
โอ้ย
เดี๋ยวแบกคู่กันเลย เดี๋ยวนั่นมันไหล
อะไรมึงเนี่ย
เข้าไปเลย
โอ้โห
ดึงไป เดินไป
ไม่ไม่อุ้มแบบเดียวกันวะ
มันนะ
โอ้ โอ้โอ้ย มึงช่วยดันกูขึ้นมาหน่อย ว่ามึงอุ้มแบบกูนี่แหละดิ
เออได้ได้
อย่าให้กูโมโหนะเว้ย เออ เข้าไปดิดิ
จับไว้ก่อนได้ป่ะ
เออ
ปล่อยก่อนนะ
เออ
เดี๋ยวช่วยช่วย
ขึ้นมาดึงทีละบนขึ้นมาข้างบนเลย
เออ
ดึงทีละท่อน
ดึงเชือก
ท่อนขึ้นไปก่อนเลย
เอาท่านนี้ก็บ่อยอะไรละ
ขึ้นไปก่อนเลยเนี่ยกูจับไว้ไงก็ดึง
จับไว้จับไว้ ขอปรับหัวก่อน
เอาเลย
อ๋อตรงเนี้ยพอมันไหลไม่ได้เพราะมันจะมีไม้นี่ดัน
โอ้ โย่แค่สองพันนี่เหนื่อยแล้วเหนื่อย
กินน้ำก่อนไหม
แหละ ไป
ไปขึ้นไปกินน้ำ
น้ำกันก่อน
ไป แม่งแป๊บเดียวจะมืดอยู่ละ
ใช้เวลาตั้งนาน นะครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็ขนไม้ขึ้นมาหมดแล้วนะครับผมนะทั้งหมดห้าท่อนที่เราจะทำวันนี้ซึ่งแต่ละท่อนเนี่ยมีขนาดยาวมากๆนะครับผมสามารถตัดแบ่งได้นะครับผมนะ
ใช่
ก็ตอนนี้เนี่ยเหนื่อยมากนะครับผมก็กล่าวว่าจะทำแบบให้ได้โครงมันวันนี้นะแต่มันไม่ทันนะครับผม
ใช่ ไม่ทันจริง
แล้วก็ทางที่เราขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างชันดึงอะไรขึ้นมาหรือว่าเอาอะไรขึ้นมาค่อนข้างลำบากมากนะครับผมทุลักทุเลสุดๆนะครับผมนี่ก็ใกล้คันแล้วครับเย็นนะครับผมหกโมงแล้วนะครับหกโมงแล้วดูข้างหน้าของพระอาทิตย์ตกดินหมดแล้วนะ มันเห็นไหมพอมีสีแดงนะครับก้อนเมฆสีสีทองแล้วพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะครับผม <coughs> ก็ผมกระดิดเนี่ยก็เหนื่อยมากนะครับผมเพลียสุดเลยแบบ ทุลักทุเลแบบล้มมั่งอะไรมั่งนะครับผมก็น้ำเกี่ยวนะครับผม
ๆล้มนี่บ่อยอะ
ก็เราสองคนเนี่ยก็จะนั่งพักกันนะครับผมสักพักนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เราสองคนเนี่ยก็จะเตรียมทำอาหารกันนะดิดนะก็
ใช่ครับ
เตรียมทำอาหารกันหลังจากนี้เนี่ยเราจะนั่งพักกันก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยเอ่อทำอาหารกันนะทำมืดๆก็ได้
มันมืด
ให้อากาศมันเย็นๆจะได้ไม่ร้อนนะ
ใช่ใช่
ครับผมโอเคครับผมนะครับผมตอนนี้เนี่ย คุณชายดิดเนี่ยหุงข้าวแล้วนะทุกคนนะ
ครับผม
นี่คุณชายดิดเนี่ยโหข้าวน้ำหยดพอดีเลยอ่ะ
น้ำหยดแล้วเดือดละเดือดละ
เดือดพอดี อย่าใส่ฟืนเยอะคุณชายดิดเดี๋ยวหม้อผมพังนี่นะครับผม
ครับผมได้ครับ
นี่เป็นไง สนุกไหม
สนุกมาก
ทรมานดีเปล่า
<sighs> วันนี้โคตรเหนื่อย
อืม ซึ่ง เราเนี่ยเพิ่งตัดไม้ได้อย่างเดียวนะทุกคนนะแต่ยังทำห้างไม่ได้เลย นะก็เราก็ต้องมาใช้ชีวิตที่นี่รายวันอยู่ดูเรา
ใช่ครับกว่าจะเสร็จก็อีกหลายวัน
ใช่ครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้เรามา หุงข้าวก่อนเพราะค่อยทำกับข้าวที่หลัง ว่าต้องทำเตาอีกสักเตาแล้วแหละ
ใช่เดี๋ยวค่อยทำเตา
เพราะว่าถ้าทำกับข้าวอย่างนั้นน่าจะกลิ้งไปอยู่ข้างล่างนุ่มตีนเขาน่ะ
อืม เดี๋ยวค่อยทำเตา อะไรทำเตาใช่ไหม
เตา
ทำเลยเหรอ
หรือมีแกงยังไงอะทำทำแกงอะ
โอเค
พื้นที่ไม่เท่ากันอะ
ที่มีคนไปนะแต่ถ่ายเป็นคลิปนะ ถ่ายเป็นคลิปนะ
จังก็
ไม่ไม่เป็นไร สอเต้
หืม
เอากล้องมาถ่ายดิเหมือนมีไฟเดินขึ้นมาว่ะ จริงๆนั่นนะข้างล่างนะ นั่นนะทุกคนเจอไฟไหม
หน่อย
นั่นนะข้างล่างมีไฟเดินขึ้นมานะ ไม่รู้ว่าเป็นไฟอะไรนะ
นู่นข้างล่างนู่น
เจอเจอไหมเจอไหมนั่นนะ
นี่ก็ตีนเขาหรือเปล่า
เออไม่รู้เหมือนกันนะ
อยู่ตีนเขานู่น
ไฟอยู่ข้างล่างนั่นนะ
อืมไฟอยู่ตีนเขานะ
ทุกคนเหมือนไฟ
ไม่ใช่ไฟ ไฟไฟหมู่บ้านอยู่ฝั่งนู้นอันนั้นไม่ใช่ไฟเขา
เออไฟไฟใครไม่รู้อยู่ตรงนู้น
อืม
ระวังระวัง
ไม่เป็นไรอยู่ไกล ไฟมันอยู่ไกลทำเตาต่อดีกว่า
เออ ถ้าไฟมันมาใกล้ๆเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ทุกคนดูนะว่ามีใครหรือเปล่าเดินขึ้นมา จากข้างบนยอดเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ไฟชัดเลยทุกคนเจอไหม ผมไม่รู้ว่ากล้องมันจะใช้ทุกคนเจอไหม แต่ใน สำหรับผมผมมองเห็นชัดมากเลย ครับตอนนี้สสเต้ก็ทำเตาเพิ่มอีกอันหนึ่ง ทุกคนตอนนี้ ปลากระเบนที่ผมได้ย่างไว้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ทุกคน แต่ฝั่งนี้จะเคลือบช็อกโกแลตหน่อยนะนี่
อ่า
ไม่เลย
ใช้ช็อกโกแลตด้วย
ใช่ <laughs> เลยเมื่อกี้ผมไม่ได้ ไม่ได้ดูมันครับหรือผมไปดูกับพวกไฟนะผมไม่รู้ว่าเป็นไฟอะไรแต่ผมคาดว่าน่าจะมีคนอยู่บนยอดเขาแล้วก็ฝั่งนั้นก็น่าจะมีคนนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
อืม
โอเคยังไงเดี๋ยวผมย่างเนี่ยเสร็จไปอย่างนึงแล้วก็ต่อไปผมก็จะย่างฮอทดอกที่สสเต้เอามานะครับโอเคอันนี้สุกอย่างเต้
กุ้งเชียนอันนี้เขาดอกอะไรลูกชิ้นไส้ชีส
เนี่ยสุกอย่าง
ทอดเสร็จแล้ว
ทอดไม่ต้องละ
ใครตามมึงเรียกฮอทดอก
ไหนวะ โอ้
ต้มยำบูดอยู่ไหมเกียร์ได้ร้อนขนาดนี้
ไม่รู้อ่ะ
ลองเปิดดีๆ เอาน้ำมาหน่อยดิ เฮ้ย
ไปปะ
กูด
เฮ้ยเดี๋ยว
มีผักขี้ริ้วบอกว่าเพื่อน
ฮะ อืม
เอาสุกยัง
ไม่รู้ว่าน้ำเดือดหมดอย่างนี้
ให้ฟื้นหน่อยดิ
มันยังไม่สุกยังไม่สุกเลย
เฮ้ยสุกแล้วเว้ย
แล้วโอเค
มันจะวางยังไงวะเนินทั้งนั้นเลย
วางไว้ตรงพื้น
ครับผมตอนนี้ผมกับดิดเนี่ยทำกับข้าวเสร็จแล้วแล้วก็เราก็นั่งพักตั้งนานแล้วครับผม หลังจากนี้เนี่ยเราจะมาทานข้าวเย็นกันนะทุกคนนะ ตอนนี้เราก็อยู่แบบช้าเฉียงเลยนั่งวะนั่งแนวตรงไม่ได้เราดูดิด
ใช่ครับนั่งแนวตรงให้ท่านแนวตรงใช่ไหม
ก็ดูอันนี้นี่คือพื้นที่แนวตรงผู้คนดูพื้นที่นะครับผม
ใช่ครับ ต้องนั่งมันเฉียงๆเวลาหุงข้าวอะไรเราก็ต้องขุดแบบเป็น
นั่งเฉียง มาขุดหลุมนะ
หลุม ไม่งั้นจะนั่งไม่ได้
นี่ตรงนี้เราก็วางกับข้าวต้องขุดหลุมเหมือนกัน
ขุดหลุมทุกอย่างครับ
นี่กับข้าวเราก็มีประมาณนี้นะครับผมอาจจะดูเยอะหน่อยนะอลังการไง
พรุ่งนี้แหละครับ
พรุ่งนี้เลยครับ <laughs> จะไม่อลังการ
พรุ่งนี้แหละครับจะหมดทุกอย่างกับข้าวจะไม่มีอะไรกินเลย
โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย ผมสองคนเนี่ยมาทานข้าวก่อนนะเหนื่อยมากนะทีแรกว่าจะไม่ทานข้าวแล้วจะทานแค่ไข่ต้มนะครับผม ทีนี้ไม่ทานแล้วครับไข่ต้มครับอย่างนี้ร่างกายผมไม่รองรับแล้วครับผมไข่ต้ม นะแบบเหนื่อยและเพลียมากครับผม สุดๆเลยนะครับ
เดี๋ยว
Thank you very much โอ้ยนั่นๆบอกแล้วมันเฉียงเกิน อะไรก็ล้มไปหมดเลยทีนี้ อืม
ไม่ใช่อาจจะไหม้ด้วยอะ
ต้มยำเปรี้ยวได้ใจจริงๆเลย
<laughs> เบี้ยวเลย
เปรี้ยวที่สุดในสามโลก
อืม เรากินมะนาวอ่ะ
เคี้ยวกินมะขามอยู่เนี่ย เปรี้ยวจริง อืม อืม